ခိၣ်သၣ်ကက့ၤလီၤ.
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับจอพาดูนะครับผม วันนี้ก็คือทุกคนน่าจะรู้นะครับผม ใส่ผ้าปกคอตัวนี้นะครับผม ทุกคนน่าจะรู้นะครับผม วันนี้เป็นจิตอาสานะครับผม ก็คือชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับผม ช่วยกัน เขาเรียกว่าทำความสะอาดหมู่บ้านนะครับผม จะทำยังไงให้หมู่บ้านสะอาดนะครับผม ก็คือรอบนี้แหละ <laughs> เขาจะทำ คือเดือนหนึ่งเขาจะทำครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ร่วมสักเท่าไหร่นะครับผม แต่รอบนี้นะครับผม เต็มที่ครับผม ไปดูกันครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับผม ไป ဘၣ်ဘူးလီၤက့ၤ ဝံၤအီၤလၢကွၢ် ตอนนี้ผมก็ได้ถุงมือนะครับผม นี่ ได้ถุงมือแล้ว ต่อไปก็เริ่มงานกันเลย แล้วก็ชาวบ้านนะครับผม ดูชาวบ้านครับ มารอกัน ต่อไปเราก็เริ่มงานกันเลยนะครับผม แล้วก็คนที่มีเครื่องนะครับผม ก็จะตัดหญ้านะครับผม ส่วนคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็จะใช้มือเก็บขยะนะครับผม ไป เริ่มกันเลยครับผม
ကူဒၢးပၢ်ဟံးန့ၣ် ကူဒၢးနီၤ ဒီးကဒီးအံထံကိ ကိအန့ၣ် ပၢ်ကဖျၢၣ်ဒီးနီၤ
ป้าเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ပဟးန့ၣ် ဘၣ်ကၠိ ကဒူၣ်ခံဖျၢၣ်နီၤ ถุงดำခံဖျၢၣ်ဆံလီၤ အဝဲလိၣ်ဖျၢၣ် ဝဲလိၣ်ဖျၢၣ် ขยะทำมันทั่วไปဖျၢၣ် ขยะรีไซเคิล
ตอนนี้ก็คือเราจะมาเริ่มหน้าหมู่บ้าน ก็คือทางเข้าหมู่บ้านนั่นเองครับผม เราก็จะเริ่มจุดนี้นะครับผม นี่ ก็จะมีชาวบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับผม <coughs> อันนี้ก็คือเขาน่าจะแบ่งกันสองกลุ่มนะครับผม เขาน่าจะแบ่งกันสองกลุ่ม ขึ้นมานี่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกกลุ่มหนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอ้ มีน้ำตกด้วย โอ้ย โอเค ต่อไปเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ มาเลย
这个这里去了有点。 ปาดะ อะไรวะพูดเลย ลาบพี่ว่าเอ้ยเลยว่ากาเบอร์เตะ
แล้วลูกบอกมาแล้วแหละมาช่วยที่หาท่านเรากัน
เนี่ย มันจะ ตัวอยู่เลย พอเราขยะเยอะที่พูดดูก็ที
ขยะนี่ค่อนข้างจะเยอะ พวก ขยะอะไรนะ ลูกอม เพราะว่าไอเด็กมันชอบกินนะครับผม
จูดี้
ไปเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม
ครับผม
อันนี้มากองไว้ใช่ไหม
ครับผม
กองไว้แล้วก็ให้รถขนไปนะครับ
ครับผมใหญ่
โอเค ตอนนี้ก็คือจะเคลียร์ตรงนี้นะครับผม เคลียร์ขยะ เคลียร์ตรงนี้ ให้มันดูสง่างามขึ้น <laughs> ใช่ไหม ตั้งใจทำงานหน่อย
แน่นอนกับเพื่อน
<laughs> อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปเก็บขยะฝั่งนู้นแล้วนะครับผมขึ้นไปข้างบนแล้ว กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มขุดหลุมครับผม เราจะเปลี่ยนกันนะครับผม คนไหนแบบเหนื่อยแล้วเราก็จะลงไปช่วยนะครับผม รอกันนะครับผม เดี๋ยวเตะ <laughs>
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิเหรอ
ทำงานยังไม่เสร็จฝนตกครับทุกคนครับ
เดี๋ยวมาเหรอ
ตอนนี้ก็คือพักผ่อน <laughs> พักผ่อนครับผม
เมื่อก็แน่ เดี๋ยวว่าจัว แต่อีฟ้าบ้านจอด้านนี้
ไม่ไหวแล้วฝนตกนี่ไม่ไหวครับ
จางว่าให้มือ
เดี๋ยวไม่สบายครับ
ว่าชอบพอดีหรือว่ามาพ่อกันนี่นะ
ถ้าฝนหยุดแล้วเรา
มือหนาพ่อกันนี่ว่าอยู่คนละเขาไอ้
ก็จะเริ่ม ใหม่ ทำงานต่อนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะปิดไว้ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝนตกแล้วครับผม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
ที่จะที่ด้วยหรือว่าหนาได้นะ
อันนี้ก็คือข
เลยอามาน่ะชีบัวกันนี่
ยะที่เราเก็บนะครับผม
น่ะ
ขยะที่เราไปเก็บกันนะครับผม
เกนี่มาแล้วนี่
โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ
ทีละผาดูละ。